าสาซาาราติโอรัานารัระวักรมะกามาท,าทาทยาคันคันติสุทันเจวิจินาจิตวาผูนิพโอตันเตจัสภาวัตุเตเจยามัง สาลีวาสุตารุณันตเมตังตุเสกวิจินาจิตตวามุนิโคตันเตชะสภาวะตุเตกายามังคารานิโวกกตกาบามติหัสสุตารุณันตภาวันตโยจันนพตังคุริมารว กตันเตจัสสัปวัตุเตจยามาณการนิกาตะวานนตาตะุทารังอิวะคาปินียาทิงญาตุทวัจนะกายกายมัณเชสันเตนโสมาวิธินาจิตวามุลินโทตัน

ผู้เจ้าเขนสุธาตัดทังครามมันวิสุทธิจุติมิทิปกาวิทนานัญาณกัะเทนาวิทินาจิตตวามุนินทวตันเตชะสาประวัติเตชะยามังกระ ระเตมะันเตริตวานาเวกาเวเวตานิจุปัตตาวานิโมกังสุกังอะติคาเมยยานโรสธสัญโยมหามารุณิโกนะโตนิตายะสัพปานินานปูเรตตาวาปารมีสัพพ คา,ารังชยญาโคโยามเรสกยานันนันิวัตตานเอวันดาวันวิชยโยโพิยาสุชัยมังกาเรอปราจิตปัลังเกสิเสวิปกาเรอพิเซเก